สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมรถบ้านแห่งปี 2026 จาก Volkswagen ซึ่งไม่ใช่แค่คล้ายรถบ้านธรรมดา แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่บนล้อ ที่พร้อมพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกว่าดูล้ำทันสมัยสุดแม้จะยังคงเส้นสายการออกแบบแบบ Volkswagen แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเส้นสายอากาศพลศาสตร์ เสริมไฟเลดทั้งด้านหน้าและหลังเรียบหรูแต่ดูแข็งแรงให้ความรู้สึกเหมือนยานแห่งอนาคต แม้เวลาเดินทางไกลก็โดดเด่นสะดุดตาแน่นอน หันมาโฟกัสภายใน พื้นที่ใช้สอยออกแบบมาอย่างชาญฉลาด นั่งสบายคล้ายกับห้องนั่งเล่นสไตล์ luxury มีหลังคาแบบ pop-up ที่สามารถยกขึ้นเพิ่มความสูงภายในและยังเป็นที่วางเตียงนอนได้อีกชั้นหนึ่ง รุ่นนี้มาพร้อมครัวขนาดกระทัดรัดที่มีเตาต้ม ซิงค์และที่เก็บของอย่างเพียงพอรวมถึงเบาะที่ปรับเปลี่ยนได้หลายระดับ ทั้งนั่งกินข้าวพักผ่อน หรือจะนอนก็จัดได้หมดเพิ่มความอัจฉริยะด้วยวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นเบาะไม่ว่าจะเป็นวัสดุเวกันหรือรีไซเคิลก็ทำให้ภายในดูหรูหราและรู้สึกดีต่อโลก ด้านเทคโนโลยีภายในมีจอกว้างถึง 12 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment และจอดิจิทัลอีก 10 นิ้วสำหรับมาตรวัดทำให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวกสบายด้านระบบความปลอดภัยก็ไม่เป็นสองรองใคร เช่น Adaptive Cruise Control Lane Assist หรือ Emergency Braking ที่เข้ามาช่วยให้อุ่นใจยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องสมรรถนะรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าเต็มรูป All Electric และแบบไฮบริดแน่นอนว่ารุ่นไฟฟ้านั้นปล่อยศูนย์มลพิษ และใช้แบตเตอรี่ความจุสูงถึงประมาณ 111 กิโลวัตต์ชั่วโมง จึงขับได้ไกลถึงประมาณ 250-300 ไมล์ต่อการชาร์จเต็ม ประมาณ 400-480 กิโลเมตร ส่วนระบบการชาร์จเร็ว DC Fast Charge ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ 30-40 นาทีทำให้ใช้เวลาไม่มากเหมาะกับการเดินทางไกลจริงจัง ด้านการขับขี่แม้จะเป็นรถบ้านขนาดใหญ่แต่ได้รับการออกแบบมาให้คล่องตัว พวงมาลัยเบาและมั่นคงในการควบคุมช่วยให้การขับขี่บนถนนหรือบนทางโค้งเต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระเกินไปสำหรับผู้ขับ ถึงเวลาพูดเรื่องราคา รุ่นพรีเมียมนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 6.5 ล้านกว่าบาทไทย แม้ดูแพงแต่เมื่อเทียบกับความหรูหรา เทคโนโลยี และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันก็คุ้มค่าในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านเคลื่อนที่อยากยกระดับการท่องเที่ยว สรุปแล้ว Volkswagen Motorhome 2026 คือสิ่งที่ไม่ใช่แค่ รถบ้าน แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่ยุคใหม่ เหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัยแต่ยังอยากคงความสะดวกสบายระดับสุด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอยหรูหรา ระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัย หรือฟีเจอร์เทคโนโลยีสุดอัจฉริยะ หากคุณชื่นชอบสไตล์การเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถและรถบ้านในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ